วงกลมก่อน วงกลม ให้ตรงกันสิ วงกลมต้องอยู่ตรงนี้ กลมต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลากลงมา ก็ลากขึ้นมา อย่างนี้
ก็ลากขึ้นมา
ก็ลากไป
อย่างนี้
ลากขึ้น ลากขึ้นเลย ขึ้น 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 ขึ้นสิ นอหนู ขึ้น ขึ้นตรง ขึ้นตรงมา พอ ต่อไปวอแหวน วงกลม วงกลมข้างล่าง วงกลม
วงกลมอย่างเดียว
เออ วงกลมก่อน เดี๋ยวค่อยลากขึ้น นั่นแหละ วงกลม เอ้ย วงกลมอยู่ข้างล่างนี่ วงกลม อ่ะ ลากขึ้นมา โค้ง
ลากขึ้นมา โค้ง
เก่งมาก ต่อไปสระอา สระอาก็โค้ง แล้วก็ขีดลงมา
โค้งแล้วก็ขีดลงมา
อ่ะ อย่าไปสูงมาก ให้เท่ากับวอแหวน อ่ะ นั่นแหละ ลงมาเลย โอเค อ่ะ
เหมือนตัวลูกศรนี่ เมื่อกี้ GTA อ่ะ แบบเนี้ย เหมือนตัวลูกศรนี่
GTA นะ
อ้าว ตัวลูกศรนี่
ต่อไปนามสกุลเขียนไม่จุ ไม่ต้องใส่ลงไม่จุแล้ว อ้าว มาชั้นอนุบาล 2 ชั้น ออ่าง ออ่างเหมือนเดิม จำได้